มณีมายาAudiobooksภูมิใจเสนอ นิยายเสียงเรื่อง แสนร้ายพ่ายรัก หนึ่งในซีรีส์ชุด ดวงใจเหมราช ซึ่งฉบับเต็มมีให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ ที่เว็บ mebmarket.com จำนวน 20 ต่อในราคา 219 บาท มณีฝากอุดหนุนด้วยนะคะ แล้วก็จะแนบลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ แฟนๆ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลย อย่าลืมแวะเข้าไปอุดหนุนด้วยนะคะ และถ้าแฟนๆ ท่านใดที่ไม่สะดวกดาวน์โหลด ก็สามารถรับฟังได้ที่ YouTube Channel ของเรา ซึ่งมณีจะนำมาลงให้ฟังทั้งหมดเลย เพียงแต่จะไม่ได้รับฟังฉาก 18 บวกเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังมณีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับมณีด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไป เอาละค่ะหากพร้อมแล้ว เราเดินทางไปสู่จักรวาลของเหมราชกันได้เลยค่ะ แสนร้ายพ่ายรักตอนอวสาน เวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมง ฝ่ายเสี่ยต้นก็เดินทางมาสมทบ เป็นครั้งแรกที่ทีทัศน์ไม่ได้ใส่สูท หากแต่ใส่เพียงกางเกงยีนกับเสื้อเชิ้ตสีกรมท่าเข้ารูปเท่านั้น เมื่อมาถึงทุกคนก็ถูกเชิญไปยังห้องอาหาร เพื่อรับประทานอาหารเอาแรงเสียก่อน บรรยากาศบนโต๊ะค่อนข้างเงียบ ไม่มีเสียงสนทนาแต่อย่างใด เนื่องจากว่าทุกคนยังคงอยู่ในอารมณ์ตื่นกลัวหวาดหวั่นหรือแม้กระทั่งห่วงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และเมื่อมื้ออาหารผ่านไป ทุกคนถูกเชิญไปที่ห้องประชุมใหญ่ของรีสอร์ท เนื่องจากว่าสมาชิกเยอะ ทั้งพ่อเลี้ยงและเสี่ยต้น อยากจะแจ้งข่าวให้กับทุกคนได้รับรู้พร้อมๆกัน และเสี่ยต้นในฐานะที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดต้องเป็นคนพูดก่อน
เราให้ตำรวจเพื่อนของพ่อเลี้ยงแสนลักเข้ามาจัดการเรื่องคดีทั้งหมดละ คดีวางเพลิงแล้วก็ลักพาตัว ทุกคนที่รอดชีวิตก็ต้องเข้าคุกไปตามระเบียบ แต่คนที่ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนคนที่ตายน่ะก็ตาย เพราะเราก็ป้องกันตัวจริงไหม
แน่นอนล่ะ พอมันเกิดการปองร้าย และคนที่ทำได้เสียชีวิตลงแล้ว ตำรวจจะทำอะไรผู้ถูกกระทำได้เล่า นอกจากยกผลประโยชน์ให้ ต่อให้มีคนตายก็ตาม แต่คนพวกนั้นใช่ว่าจะเป็นคนดี
ตำรวจสรุปคดีเป็นลอบวางเพลิงจากคู่อริ แต่คู่อริได้เสียชีวิตลงจากการปะทะ
พ่อเลี้ยงแสนรักเสริมขึ้น แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบล่ะคะ มนัสวีถามด้วยความสงสัย
ประกันจ้ะ โรงงานมีประกันแต่มันก็ได้ไม่คุ้มเสียไปหรอกนะ
พ่อเลี้ยงแสนรักตอบ ยายเกรซเป็นยังไงบ้างคะพ่อ แสนดีอดที่จะถามถึงเกรซไม่ได้ ใช่ว่าจะเป็นห่วงหรอก แต่อยากรู้ว่าอยู่ในสภาพไหน
ก็อาการสาหัส เพราะโดนพี่รักยิงด้วย ตอนนี้ทางตำรวจยังไม่แจ้งพ่อของเกรซ เนื่องจากว่าพ่อกับลุงต้น อยากจะให้แสนดีกับทีทัศน์กลับมาอย่างปลอดภัยซะก่อน
แสนรักตอบ
ทำไม น้องนึกสงสารมันขึ้นมาเหรอ
พี่แสนรักถามขึ้น เปล่าค่ะ น้องแค่ถาม เพราะอยากรู้ว่าอยู่ในสภาพไหน จริงๆแล้วน้องนึกว่าจะตายตามนายจิรเมธไปแล้วซะอีก
พี่ก็คิดว่าจะไม่รอดที่ไหนได้ สงสัยกรรมเยอะ ก็อยู่ชดใช้กรรมอย่างทรมานไป
พี่แสนรักตอบ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น น่าสงสารที่เลือกทางผิด เลือกที่จะคบกับนายจิรเมธจนพาตัวเองไปถึงจุดจบแบบนี้ ถ้าไม่ยุ่งกับนายคนนี้ตั้งแต่แรก ก็คงจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ต่อให้เขาจะมองว่าเราเป็นอริของเขาก็ตาม
พ่อเลี้ยงบอกอีกครั้ง แต่แสนดีว่าต่อให้เกรซไม่เข้าร่วมกับนายเมธตั้งแต่แรกสักวันเกรซก็คงจะหาเรื่องลอบกัดแสนดีอยู่วันยังค่ำเพราะเขาเกลียดแสนดี ถูกเติมเชื้อไฟจากนายเมฆเข้าไป ก็คงจะอยากแก้แค้น ก็เลยมีจุดจบแบบนี้สินะ
แล้วโรงงานจะไปในทิศทางไหนครับ
คเชนเอ่ยถามขึ้นทำให้เสียต้นสูดลมหายใจเข้าก่อนจะพ่นออกมาหนักๆ แล้วหันมามองหน้าลูกชาย เมื่อโรงงานได้รับความเสียหาย มันก็กระทบกับการผลิตทั้งหมด เสียหายหลายร้อยล้าน ก็คงจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูมากพอสมควร และคนงานของโรงงานก็ตกงานกันเป็นแถวเช่นกัน
เรื่องนี้ต่อว่ายังไงลูก
เสียต้นหันมาถามบุตรชาย เพราะให้ทีทัศน์เป็นคนตัดสินใจทั้งหมด เขาจึงได้ลุกขึ้นยืนก่อนจะเอ่ย
ก็คงเยียวยาคนงานที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดครับ ระหว่างรอเงินทุนสำหรับโรงงานสร้างใหม่ มันก็ต้องใช้เวลาเป็นปี พวกเขาก็ต้องมีงานรองรับ ผมกำลังคิดหาวิธีที่จะดิวโรงงานที่เรารู้จัก หรือว่าสวนผลไม้ต่างๆ ให้รับพวกเขาเข้าทำงานในช่วงเวลาที่รอ แต่สำคัญก็คือคนงานของเรามี200กว่าคน พี่รัก ไร่ของเราสามารถรับคนงานเพิ่มได้เท่าไหร่
พ่อเลี้ยงแสนรักหันไปถามบุตรชายคนโต อย่างที่ทุกคนไม่คิดว่าพ่อเลี้ยงจะพูด เพราะอย่างที่รู้กันว่าเขาแอบแอนตี้ว่าที่ลูกเขยคนนี้
ก็รับเพิ่มได้ประมาณ50คนครับพ่อ แต่ว่าค่าแรงไม่ได้สูงเท่ากับโรงงานเฮียต่อจ้าง เพราะเราจ้างเป็นรายวัน แค่ขอให้พวกเขามีงาน มีเงินใช้เลี้ยงดูครอบครัวในทุกๆวัน พี่ก็พอใจแล้ว แต่พี่จะช่วยจ่ายค่าแรงคนงานด้วยครึ่งหนึ่ง เพราะยังไงเขาก็เป็นคนงานของพี่ มันไม่ใช่ไร่ของเฮียนะ เฮียจะมาจ่ายไม่ได้
พี่แสนรักปฏิเสธเสียงแข็ง
แต่เฮียก็เป็นลูกเขยของพ่อเลี้ยงแสนรักนะ ครอบครัวเดียวกัน ช่วยกันไม่มีปัญหา
คราวนี้ทีทัศน์พูดติดตลก
อะไรนะ
พ่อเลี้ยงแสนรักถึงกับอุทานและถามย้ำ
คือ
พอได้ยินว่าที่พ่อตาถามย้ำเท่านั้นแหละ เขาก็อึกอักขึ้นมาในทันที
พูดชัดๆสิ
พ่อเลี้ยงแสนรักเค้นเสียง ทุกคนก็ได้แต่ดูท่าทีว่าทีทัศน์จะกล้าพูดอีกรอบไหม แล้วก็ได้แต่มองหน้ากันนิ่งๆ บางคนก็แอบขำโดยเฉพาะแสนดี
เออผมเป็นสามีของแสนดี แล้วก็เป็นลูกเขยของคุณอาพ่อเลี้ยงไงครับ
เขาตอบพลางมองหน้าพ่อเลี้ยงแบบประหม่าเก่งกับใครก็เก่งได้หมด แต่เวลาสู้หน้าพ่อตานี่สั่นได้ยังไงก็ไม่รู้
ตอนไหนไม่ทราบ
พ่อเลี้ยงถามเสียงดุคุยเรื่องงานอยู่ดีๆมาออกเรื่องนี้ได้อย่างไร
ตอนนี้เหรอครับ
ประโยคติดปากของเขาแต่เอาจริง และอยู่ๆเขาก็เดินไปหาแสนดีพร้อมกับคุกเข่าลง และกุมมือเธอเอาไว้ต่อหน้าทุกคน จนคนเป็นพ่อถึงกับหอบปากตาโต
แต่งงานกับพี่นะ
ทีทัศน์เอ่ยด้วยน้ำเสียงหวานอ่อนโยน ขณะที่ทุกคนทั้งยิ้มและลุ้น ไม่ได้ลุ้นแสนดีหรอก แต่ลุ้นพ่อตา พี่ต่อคือแสนดี
พี่รักแสนดี พี่อยากบอกต่อหน้าทุกคนว่าพี่รักแสนดี ให้โอกาสให้พี่ได้ดูแลและปกป้องแสนดีตลอดไปนะ
คราวนี้เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง จนเธอต้องเงยหน้ามองทุกคน ซึ่งคราวนี้ทุกคนก็ยิ้มแล้วพยักหน้าให้ ก่อนที่เธอจะเหลือบมองบิดาที่ยืนหน้านิ่ง แล้วแกล้งเดินไปยืนหันหลังอยู่ตรงหน้าต่างโน้นน่ะ
มันกล้ามากนะเนี่ย
เสียต้นหันไปกระซิบกับคเชน
แต่งงานกันนะ
ทีทัศน์เอ่ยขึ้นอีกครั้ง แต่เธอก็ยิ้มและกำลังจะอ้าปากพูดทว่าบิดาก็แทรกขึ้นเสียก่อน พร้อมกับหมุนตัวกลับมากอดอก
รีบๆรับไปยายหนู ก่อนที่พ่อจะเพิ่มค่าสินสอดจากที่คุยกัน
พ่อเลี้ยงกล่าวยังมีน้ำโห ทีทัศน์ก็ตาโตแล้วจึงหันกลับมาหาแสนดี
นะครับ ถ้ามากกว่านี้พี่จะไม่มีเงินแล้วนะ
<laughs> ค่ะ แต่งงานกัน เมื่อแสนดีรับคำปุ๊บ ทุกคนในที่ประชุมก็เฮลั่นอย่างมีความสุข ทีทัศน์จึงรั้งเธอเข้ามาสวมกอดแนบแน่น แต่คนเป็นพ่อยังคงเก๊กตีหน้าขรึม ทั้งที่แววตาเปล่งประกาย ก่อนจะมีรอยยิ้มมุมปากเล็กๆ ตามลักษณะนิสัยของเขา เสียต้นจึงถือโอกาสเดินไปหา พร้อมกับโอบแขนกอดคอเอาไว้
ในที่สุดพี่ก็ชนะแก
เสียต้นกระซิบบอกอย่างสะใจ
เรื่องอะไรไม่ทราบ
แสนลักษณ์ถามกลับเสียงเรียบ
แกต่อต้าน ไม่อยากให้แสนดีเป็นลูกสะใภ้พี่มาตลอด 26 ปีไง ตั้งแต่เกิดโน่น ก็ตระกูลพี่มัน ทั้งตระกูลเลยเหรอวะ เออ แต่แกก็ใจอ่อนให้กับลูกชายของพี่ เห็นนะว่าแกก็เอ็นดูเจ้าต่อ ไม่เลยสักนิด อย่างน้อยในความโชคร้าย ก็ยังมีความสุขเล็กๆน้อยๆจากคนที่เรารัก ถ้าแต่งงานกัน พี่ยืมเงินเองสัก500 ล้านนะ อะไรนะ ไปกู้ธนาคารเอาสิ เอา สร้างโรงงานคราวนี้ มันก็จะได้เป็นสินสมรสของลูกเราไง แล้วก็เป็นของพี่แล้วก็เองไง วางแผนเอาไว้นานหรือยังเนี่ย 26 ปี เตรียมให้ลูกชายมาฮุบสมบัติแกเลย
เสียต้นพูดทีเล่นทีจริง ก่อนจะยักคิ้วและยิ้มเจ้าเล่ห์พลางหันมามองลูกๆที่ต่างแสดงความยินดีต่อกัน โรงพยาบาลในตัวจังหวัดห้อง ICU เกรซถูกรักษาตัวอยู่ที่นี่ ใบหน้าของหญิงสาวพันด้วยผ้าก๊อซพร้อมกับท่อช่วยหายใจ ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลที่ถูกยิง หมอไม่อนุญาตให้ใครเข้าพบ เนื่องจากเสี่ยงจะติดเชื้อ ทั้งบิดามารดาของเกรซเมื่อทราบข่าว ก็แทบจะหัวใจวาย ไม่คิดว่าการที่ลูกสาวไม่อยู่ติดบ้านเพราะไปสร้างเรื่อง และต้องรู้ข่าวร้ายแบบนี้ ซึ่งทางตำรวจเป็นคนโทรศัพท์ไปบอกเอง ว่าเกรซพัวพันการวางเพลิงและลักพาตัวแสนดีเหมราช อีกทั้งทำร้ายร่างกาย ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดมาจากการคบกับนายจิรเมธหว่องทั้งสิ้น แต่นายจิรเมธได้เสียชีวิตลงจากการปะทะกันอย่างรุนแรง เพียงแต่เกรซรอดชีวิตกลับมาได้ แต่อาการสาหัส บรรเจิดผู้เป็นบิดาของเกรซได้แต่ยืนมองบุตรสาว ผ่านกระจกเล็กหน้าห้อง ICU ด้วยน้ำตาคลอ เกรซไม่เคยบอกว่าคบกับผู้ชายคนนั้น และเป็นลูกชายอดีตพ่อค้ายาบ้า นี่แหละที่เขาบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด ไม่คิดว่าบุตรสาวของตนจะมีจุดจบเช่นนี้ คนเป็นพ่อจะทำอะไรได้ ในเมื่อไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล เป็นแค่นักการเมืองในจังหวัด และยังคงอาศัยบารมีของระดับเจ้าพ่อ และคนคนนั้นคือพ่อของแสนดี คือคนที่บุตรสาวของเขาไปทำร้ายร่างกาย ปัจจุบันนี้เขายังต้องก้มหัวให้กับคนเหล่านั้นอยู่เสมอ เพื่อให้ตัวเองมีที่ยืนในสังคมและมีอำนาจ แต่จะเอาอะไรไปต่อกรกับพ่อเลี้ยงแสนรักและเสี่ยต้นเล่า ในเมื่อลูกสาวของเขาผิดจริง ไม่คิดว่าจะเจ้าคิดเจ้าแค้นแบบนี้ จนกระทั่งเติบโตมามีหน้าที่การงานที่ดี กลับไม่ทำให้มีวุฒิภาวะเพิ่มมากขึ้นเลย
ตอนนี้หมอยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมครับ เนื่องจากปลอดเชื้อและคนไข้ยังวิกฤต
หมอเจ้าของไข้เป็นคนเอ่ย
เกรซนะเกรซ ทำไมเจ้าคิดเจ้าแค้น อยู่ดีไม่ว่าดี
บรรเจิดผู้เป็นบิดาเอ่ยเสียงเครือ
ฝากคุณหมอดูแลยายเกรซด้วยนะคะ ได้ความคืบหน้ายังไง โทรบอกพวกเราด้วย
ภรรยาของบรรเจิดเอ่ยขึ้นเสียงหม่น
ได้ครับ
คุณหมอรับคำ สองผัวเมียยังคงยืนอาลัยอาวรณ์และเป็นห่วงบุตรสาวอยู่สักพัก ก่อนจะตัดสินใจกลับ เพื่อให้หน้าที่การดูแลเป็นของหมอ แล้วต่อไปจะเป็นเช่นไร ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ สินสอดเป็นเงินจำนวน 176 ล้านบาท และทองคำแท่งหนัก 51 บาท ตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้ชนิดที่ไม่ขาดตกบกพร่อง และไม่ต่อราคา แม้ว่าโรงงานเสี่ยต้นและทีทัศน์จะได้รับผลกระทบขาดทุน แต่เรื่องค่าสินสอดที่เคยพูดกันเอาไว้นั้น เสี่ยต้นได้แบ่งเอาไว้ให้แสนดีตั้งแต่ตอนคุยกันครั้งแรก ไม่มีบิดพริ้ว ก็ยังว่าลูกสะใภ้สุดที่รักล็อกมงเอาไว้แล้วต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ข่าวการแต่งงานของทายาทเจ้าพ่อทั้งสองตระกูล ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ทีทัศน์อยากทำให้คืนนี้เป็นคืนที่วิเศษที่สุดสำหรับคนที่เขารักจึงน้อยหน้าไม่ได้ แม้ว่าจะขัดใจเจ้าสาวที่ชอบความเรียบง่ายมากกว่า แต่แขกเรือทั้งสองฝ่ายรู้จักกันและเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นเศรษฐีด้วยกันทั้งสิ้น ฉะนั้นหากจัดที่รีสอร์ทเหมราชก็คงจะบรรจุคนไม่เพียงพอ จึงจัดที่โรงแรมเหมราชมนตราณห้องแกรนด์บอลรูมที่ใหญ่ที่สุด การแต่งงานครั้งแรกของทายาทเหมราช จึงได้เป็นการรวมตัวของญาติพี่น้องทุกคนที่พร้อมหน้าพร้อมตากันมาร่วมแสดงความยินดี และเชื่อว่าในที่สุดแล้ว ผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งและเข้มแข็งเพียงใด ท้ายที่สุดก็ต้องยอมแพ้ให้กับความรัก และต้องการการปกป้องจากคนที่เธอรัก
นึกภาพไม่ออกเลยว่าเวลายายตัวแสบหวานกับเฮียต่อเนี่ย
คเชนเอ่ยขึ้น ขณะที่กำลังยืนต้อนรับแขกที่กำลังทยอยกันเข้ามาในงาน ซึ่งมีทั้งพี่แสนรัก จักรพัฒน์เหมรัตน์และหมอตะวันรอน ใส่สูทสีฟ้ากางเกงสีขาวธีมเพื่อนเจ้าบ่าว รอต้อนรับแขก สาวๆนั้นน่าจะอยู่กับเจ้าสาว ส่วนเกตวดีดูแลโต๊ะลงทะเบียนพร้อมกับพนักงานของโรงแรม
คิดไม่ออกเหมือนกัน ยังไม่เคยเห็นต้องถามพ่อเลี้ยง รายนั้นสกัดกันบ่อยๆ
เขตแดนให้ความเห็นเช่นกัน ค่อยๆเดินค่ะพ่อ จันทราภา ภรรยาของคเชนประคองเจ้าสัวภากรเดินเข้ามาในงาน ส่วนอีกด้านก็คือแม่ยาย
พ่อเดินไหวนะยังกับพ่อเป็นคนไข้
เจ้าสัวภากรเอ่ยแซว
แล้วนี่เมื่อไหร่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะออกมาถ่ายรูปแล้วเนี่ย เราน่าจะอยู่กันครบแล้วมั้ง
เจ้าสัวเอ่ยถาม พลางมองเข้าไปในงาน
เดี๋ยวก็มาครับ
พี่แสนรักเป็นคนตอบ
แล้วนี่เฟรมเดียวจะพอไหมล่ะเนี่ย ตระกูลใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
เจ้าสัวภากรแซวพร้อมกับมองหน้าลูกหลานที่ยืนห้อมล้อมกันอยู่ และผ่านไปเพียงครู่เดียว เจ้าบ่าวในชุดสูทสีฟ้ากับกางเกงสแล็กสีขาว ส่วนเจ้าสาวก็ใส่ชุดราตรีเกาะอกสีฟ้า มีระบายสีขาวเป็นซับใน ยาวพ้นออกมานอกขอบชุดราตรีที่สั้นเพียงหัวเข่า เดินควงแขนกันออกมา โดยมีทั้งพ่อเลี้ยงและแม่เลี้ยง พร้อมกับน้องแสนฤดีที่ควงแขนบิดาคนละฝั่ง ฝ่ายผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวก็คือเฮียต้นและม่านฟ้า ยิ้มแย้มเดินออกมาเชียว นั้นสามารถเรียกความสนใจของทุกคนได้เป็นอย่างดี แม้ว่างานจะอลังการเพียงใด แต่ก็ไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรมากมายนัก ทุกอย่างขอให้เป็นกันเอง อยากทำอะไรก็ทำ รับประทานอาหารก่อนเวลาก็ได้ แม้กระทั่งถ่ายรูป
มากันพร้อมหรือยังเนี่ย
พ่อเลี้ยงแสนรักเอ่ยขึ้น ก่อนจะมองไปรอบๆ เพื่อนับว่าสมาชิกของครอบครัวขาดเหลือใคร
หมอรอน พ่อกับแม่เรา
พ่อเลี้ยงกำลังจะถาม หากแต่เสียงหนึ่งดังแทรกขึ้น
มาแล้วผมมาแล้วครับ
เสียงนำมาก่อน ส่วนเจ้าตัวนั้น เดินควงแขนมากับภรรยา หน้ายิ้มแป้นมาเชียว เรียกได้ว่ายิ้มกลบเกลื่อนน่าจะดีกว่า เพราะว่าทั้งคู่มาช้า
แกมาช้าว่ะเปรม
คเชนเอ่ยขึ้น
คนเพิ่งกลับมาจากเวียดนามเมื่อบ่ายเองนะครับ ดีเท่าไหร่แล้วที่มาทันเนี่ย
เปรมนัสบอก รีบสุดชีวิตเลยนะคะเนี่ย ใครบอกให้ส่งเราไปดูงานตั้ง3 เดือน เคมพัฒน์เอ่ยแซว
เก่งมาก มาถ่ายรูปครอบครัวกัน
พ่อเลี้ยงแสนรักบอก พร้อมกับตวัดมือเรียกให้ทุกคนมารวมตัวกัน โดยมีทีทัศน์และแสนดี ยืนอยู่ตรงกลาง ภาพแรกให้ผู้หลักผู้ใหญ่ยืนเคียงข้างคู่บ่าวสาว ส่วนภาพต่อไปให้เด็กๆยืนห้อมล้อมคู่บ่าวสาวกันเอาไว้ ส่วนผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่นั้นยืนรอบนอก จากนั้นทุกคนก็ทำท่า mini heart และยิ้มให้กับกล้อง ยิ้มหน่อยสิคะพ่อ มนัสวีกระซิบบอกผู้เป็นสามี
จนป่านนี้แล้วเลิกเก๊กได้แล้วครับ
คเชนยื่นหน้าเข้าไปแซวอีกหนึ่งคน
แกมันตัวแสบไอเชน
นับ1 2 3สิ้นเสียงนับสามทุกคนก็ยิ้มออกมา ซึ่งเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข และใครจะรู้ว่าพ่อเลี้ยงแสนรักก็ทำหัวใจครึ่งดวงจรดกับเสี่ยต้นทำเอาลูกๆถึงกับหันไปมองและยิ้มด้วยความเอ็นดูเช่นกัน ส่วนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ได้แต่มองและน้ำตาปริ่มขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ จากนั้นจึงมีเพียงเด็กๆทายาทของเหมราชที่ร่วมกันถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่เข้ามายุ่งเกี่ยว เด็กๆดูมีความสุขสดใสร่าเริง และมีอิสระในการโพสต์ และนั่นช่างเป็นภาพที่งดงามจนคนมองอดที่จะน้ำตาคลอไม่ได้ ไม่มีใครคิดเลยว่าจะมีวันนี้ จากวันที่พ่อเลี้ยงแสนรักและเสี่ยต้น พร้อมด้วยผู้ช่วยอันเป็นที่รักทั้งหมด เคยอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว และทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกัน จนถึงวันที่มีครอบครัว และวันนี้วันที่ลูกๆเติบโต และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกันทุกคนแล้วเช่นกัน
พวกเขาเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
เสี่ยต้นเอ่ยปากชมพลางมองเด็กๆด้วยความสุข
เพราะพวกเราช่วยกันไง
พ่อเลี้ยงตอบกลับ
นี่ถ้าพี่มีลูกอีกนะ พี่ก็จะให้ดองกับแกอีก พอเถอะ
พ่อเลี้ยงตอบกลับทันควัน มีอีกเหรอคะ มีที่ไหนอีก ม่านฟ้าแทรกถามเสียงแข็งเชียว
ฮะ เปล่าเฮียแค่ยกตัวอย่างนะ
อย่าให้ฟ้ารู้นะคะ ไม่งั้นจะจับหั่นแล้วล่ะทีเนี้ย
อุ้ย
เสี่ยต้นถึงกับสะดุ้ง และนั่นทำให้ทุกคนหัวเราะลั่นอย่างมีความสุข งานแต่งเป็นไปอย่างราบรื่นและอบอุ่น พร้อมกับน้ำตาที่ปริ่มออกมาในหลาย ๆ ครั้ง มันคือน้ำตาแห่งความอิ่มเอมหัวใจ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ มันเต็มไปด้วยความสาหัสเช่นกัน เมื่อผ่านมาได้แล้ว วันนี้จึงเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขมากที่สุดทั้งสองครอบครัว สาวๆออกไปรับดอกไม้เร็วๆ เจ้าสาวกำลังจะโยนดอกไม้แล้ว เกตวดีตะโกนขึ้น ขณะที่สาวๆและหนุ่มๆ ก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะหน้าเวทีนั่นแหละ และกำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนาน กระทั่งถึงช่วงเวลาที่สำคัญ คือการโยนดอกไม้ตามความเชื่อและความสนุก
ผู้ชายด้วยได้ไหม จันอยากออกไปรับ
จันเจ้าเอ่ยขึ้นอย่างอารมณ์ดี
ทั้งผู้หญิงผู้ชายไปเลยลูก เร็วๆ ดูซิว่าใครจะได้แต่งต่อจากแสนดี
คุณยายจันจิราเอ่ยขึ้นอย่างอารมณ์ดีเช่นกัน
งั้นเห็นไปด้วย รอนด้วย
ว่าแล้วทั้งหมอและเชฟก็พุ่งตัวออกไปหน้าเวที แต่ไม่ลืมที่จะคว้ามือน้องสาวคนเล็กอย่างแสนฤดีไปด้วย ไม่เอาแสนเขิน แสนฤดีปฏิเสธอย่างขัดเขิน แต่ก็โดนพี่ๆดึงออกไปจนได้
เขินอะไรนี่งานของเรา
เหมรัตน์บอก พร้อมกับทำท่าชูมือ ขณะที่แขกเหรื่อ ซึ่งเป็นหนุ่มๆสาวๆก็ออกไปแย่งเช่นกัน
ไม่อยากไปแย่งกับเขาเหรอพี่รัก
กระเชนเอ่ยถามขึ้น
รักเมาละลุกไม่ไหวหรอกครับ มีแต่จะไปยืนล้มแหละ
เขายอมรับว่าตัวเองดื่มจนเมาเชียวแหละ เพราะมีความสุข ก่อนจะยกไวน์ขึ้นจิบ และในจังหวะเดียวกันนั้น เจ้าสาวที่อยู่บนเวที ก็ยืนหันหลังและนับ1 2 3พร้อมกับเหวี่ยงช่อดอกไม้ข้ามศีรษะตัวเองไปทางด้านหลัง ลอยละลิ้วปลิวคว้างผ่านศีรษะของทุกคนไปเลย กระทั่ง
โอ๊ย
ช่อดอกไม้ฟาดลงบนศีรษะของพี่แสนรักอย่างจัง จนเจ้าตัวต้องรีบยกมือมาคว้าเอาไว้ และยังไม่ทันรู้ตัว ว่ามันคืออะไรที่โดนหัวกระทั่งก้มลงมอง
เฮ้ย
พี่แสนรักถึงกับอุทานตกใจ ขณะที่เสียงร้องเซ็งแซ่ดังขึ้น
โห อะไรอ่ะ เขาอุตส่าห์ออกไปแย่ง แล้วดูสิคนที่ได้คือนั่งเมาอยู่เนี่ย
จันเจ้าแหวใส่พี่ชาย ก่อนที่แสงไฟจะสาดมาที่พี่แสนรัก พี่แสนรักหันมองรอบตัว และทุกคนก็ชี้มาที่เขาทั้งหมด เพื่อบอกให้รู้ว่าเขาได้ช่อดอกไม้
ชิบหายละ ไม่จริงอ่ะ
เขาบ่นพร้อมกับทำหน้าแหย่ ขึ้นมาเลยค่ะ แสนดีเอ่ยเรียกพลางกวักมือ จากนั้นพี่แสนรักจึงถูกประคองโดยจันเจ้าและเหมรัตเพื่อส่งขึ้นไปยังเวที หวังจะให้กล่าวอะไรสักเล็กน้อย
เชิญครับพี่เมียว่าที่เจ้าบ่าวคนต่อไป
ทีทัศน์เอ่ยปากแซวก่อนจะยื่นไมค์ให้
รักเหรอ เจ้าสาวยังหาไม่ได้เลยอ่ะ
เขาว่าหากแต่น้ำเสียงออกไมค์จนทำให้ทุกคนแอบหัวเราะ สุดท้ายเขาก็ตั้งสติและสูดลมหายใจเข้า ก่อนจะรั้งน้องสาวเข้ามากอด และหอมไปที่เรือนผมเบาๆ ตามด้วยการโอบไหล่น้องเขย ที่อายุมากกว่าตัวเองเยอะเชียว
รักไม่มีอะไรจะพูด แต่ขอให้แสนดีของพี่มีความสุขมากๆ ฝากเฮียต่อดูแลหนึ่งหัวใจของรักด้วยนะครับ ช่อดอกไม้นี้ก็บังเอิญได้รับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาเจ้าสาวจากที่ไหนด้วย คงจะได้เปิดรับสมัครแล้วล่ะ
พูดจบประโยคสุดท้าย สาวๆก็กรี๊ดสิทีนี้ จังหวะเดียวกันนั้น ทีทัศน์ก็แย่งไมค์ไปพูดแทน
รอบต่อไปเป็นลูกชาย ลูกสาวบ้านไหนเตรียมเรียกค่าสินสอดได้เลยครับ
สิ้นคำของทีทัศน์ทุกคนก็มองหน้าพ่อเลี้ยงแสนรักเป็นหลัก เหมือนจะเอาคืนยังไงก็ไม่รู้ แสนรักก็ได้แต่ยิ้มและหัวเราะออกมาเบาๆ
มีความสุขมากๆนะทั้งสองคน
พี่แสนรักหันมาอวยพรให้กับแสนดีและทีทัศน์อีกครั้ง ก่อนจะโอบกอดทั้งคู่
ขอบคุณนะเฮียรัก พี่จะดูแลแสนดีให้ดีที่สุด
ขอบคุณนะคะ พี่รัก เมื่ออวยพรกันเสร็จ แสนรักก็ลงจากเวทีไปสนุกกันต่อ
จูบกันจูบกันจูบกัน
เสียงเชียร์จากแขกเหรื่อดังขึ้น เพื่อให้คู่บ่าวสาวส่งท้ายก่อนจะปล่อยให้แขกได้ปลดปล่อย ต่อหน้าคนเป็นร้อยๆเลยเหรอคะ
แค่จูบต่อหน้าคนเป็นร้อยๆก็สอยไข่พี่มาแล้ว
อีพี่ต่อ แซนดี้ถึงกับฟาดเพียที่ต้นแขนอย่างขัดเขิน จากนั้นเสียงเชียร์ก็ดังขึ้นอีก ทีทัศน์จึงอาศัยจังหวะที่แซนดี้ขัดเขิน จับใบหน้าเธอเอาไว้ แล้วประกบจูบแนบแน่นเนิ่นนาน พร้อมกับเสียงกรี๊ดกราดและปรบมือลั่นสนั่นห้องแกรนด์บอลรูม
พี่รักแสนดีนะ
แซนดี้ก็รักพี่ต่อค่ะ ทั้งสองต่างกระซิบคำรักแผ่วเบา พร้อมกับมองสบตากัน ชนิดที่ลืมอายไปเลยว่า นี่อยู่บนเวที แล้วโลกทั้งใบ ก็เหลือแค่ทั้งคู่ที่ยังคงมอบจูบหวานให้แก่กันและกันอีกครั้ง คนด้านล่างจึงได้แต่มองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสุข และใช่เลย นับจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของเด็กๆ และไม่ใช่แค่ความสุขเท่านั้น การผจญภัยของวัยรุ่นเหมราชกำลังจะเริ่มต้นขึ้น